สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วงเย็นเลยค่ะ คุณลูกค้า ปกติเราจะบอกว่าช่วงบ่ายนะ วันนี้เรามา late นิดนึงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วย มาสายแต่ว่ามานะ แม่แม่ขา มาสายแต่ว่ามานะนะคะ กับรายการช่วงเย็นๆนะคะ คุณลูกค้าจากห้าโมงเลยอ่ะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที คุณลูกค้าค่ะกับ
สี่โมง
กับรายการชุดสูทคุณผู้หญิง ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่น ชุดสูทเข้ามาเป็นคู่นะ คุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นท่อนล่าง ตัวนี้จะเป็นท่อนบนนะคะเป็นแบบว่าหนึ่งอ่าหนึ่งกระสอบก็จะมาเป็นคู่แบบนี้เลย ไม่ต้องหาคู่ว่าหาคู่ไม่กี่คู่นะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะมาเป็นคู่ จะมาเป็นคู่แบบนี้ทุกตัวบางตัวเขาจะมาเป็นกระโปรงท่อนล่าง แล้วก็จะเป็นแนวแจ็คเก็ตสไตล์แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าบางตัวคืองามแท้ อันนี้จองไว้คนใส่เดี๋ยวบอนี่
สวยเลย ได
ก็สวยแท้เป็นเนื้อผ้าสไตล์แบบนี้ค่ะ
้
เป็นจีบๆนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีลูกเล่นนิดนึงแล้วก็ด้านบนของเขาส่วนมากหลักๆนะคะ ก็จะเป็นแนวแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตแฟชั่นนะคะแจ็คเก็ตแฟชั่นสไตล์แบบนี้เป็นคู่นะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นคู่นะคะ มาต่อจ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆผ้าทวิตนะแม่นะผ้าทวิตนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นแบบว่าโค้ทยาวๆนิดนึงบางคู่บางตัวตัวนี้เป็นกระโปรงท่อนล่าง เป็นสูทสไตล์แบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ ไป match ใส่กันได้เลยหมดปัญหาต้องไปหาคู่ หมดปัญหาต้องไปเปิดกระสอบแจ็คเก็ตสไตล์แฟชั่นแบบนี้กี่กระสอบถึงจะเจอคู่นะแม่ เพราะว่าบริษัทบัคของเรามีโอกาสนำเข้ามาให้แล้วกับชุดคู่สูทผู้หญิง ตกต้นทุนชิ้นหนึ่งประมาณการ สี่สิบสอง บาท สี่สิบสอง บาท คู่หนึ่งก็ประมาณ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ บาทนะคะ กับราคาสุดคุ้มสุดประหยัด ห้าพันห้าร้อย บาท ได้คู่ชุดสูทสวยๆไปเลยจ้า สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ขายแนวแบบเปิดร้านให้เช่า หรือจะขายกลุ่มราชการกลุ่มทำงานกลุ่มทั่วๆไปคุณลูกค้าค่ะเอารายการนี้แหละ ไปเสริมไป match ใส่กันได้เลยค่ะแม่แม่ค่ะเอาไปคู่กันได้เลยนะคะ เพราะว่ารหัสนี้ของเรานะ ซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะด้วย ซื้อหลายลดหลายซื้อหน่อยลดหน่อยค่ะแม่ค่ะซื้อสี่กระสอบได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท ซื้อสิบกระสอบนะคะ ได้ส่วนลดทุกลูกกันไปเลย แล้วตัวนี้เป็นกระโปรงนะเป็นกระโปรงนะคะ ทรงแบบพองๆนิดนึงนะคล้ายๆกับทรงตรงเกือบเกือบทรงแบบทรงเอนะแม่อูน่ารักมาก กระดุมเป็นแฟชั่นค่ะ ตัวนี้เป็นกระดุมแฟชั่น เป็นกระดุมเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเป็นออกสไตล์เป็นผ้าทวิตนิดนึงนะคะสวยๆใส่บางทีสามารถแยกใส่ได้เลย วันนี้ใส่เป็นแนวแจ็คเก็ตแบบนี้เป็นคลุมก็ได้ ด้านในไม่ต้องกลัวคันคายค่ะคุณลูกค้าจ๋าเขามีเป็นซับในผ้ารื่นๆนะคะผ้าซิลให้ด้วยอ่ะเอาไป match อ่ะใส่กันได้เลย เปิดร้านให้เช่าค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเปิดร้านพรีเวดงพรีเวดดิ้งได้หมดเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ขายดีเราอยากบอกต่อค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ๆนิดนึงออกแนววินเทจนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าจากออกแนววินเทจนิดนึงคุณผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มทำงานก็ได้กลุ่มราชการก็ดีค่ะแม่ขาผู้ใหญ่บางท่านนะ ไม่อยากใส่เป็นมี hood ไม่อยากใส่แจ็คเก็ตยีนไม่ไม่อยากใส่เป็น อ่าสเวตเตอร์ทั่วๆไปนะแม่รายการนี้แหละคุ้มเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะรายการนี้แหละคุ้มเลยแล้วก็ขายดีด้วยกลุ่มผู้ใหญ่นี่ชอบเลยค่ะยิ่งเป็นเซตนะแม่หมดปัญหาต้องไปตัดเป็นคู่หนึ่งนะหลักพันนะ หลักสองพันนะหลักสี่ห้าพันนะอยู่ในนี้ค่ะแม่ค่ะคู่หนึ่งประมาณการแปดสิบสี่บาทเท่านั้นแปดสิบสี่บาทขายเอาซะเร็วๆก็ได้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่ร้อยได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าทวิตค่ะเป็นเนื้อผ้าทวิตค่ะด้านหน้าด้านหลังค่ะแม่กระดุมแฟชั่นมีเป็นกระเป๋าด้านหน้าด้วยค่ะไซส์ประมาณไซส์ L เสื้อไซส์ประมาณไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะแม่เป็น oversize ได้ แต่ถ้าเป็นท่อนล่างนะเหมือนกันเพราะเข้ามาเป็นคู่สวยเลย match ใส่กันได้เลยค่ะคุณลูกค้าแล้วซิปนะตัวนี้จะเป็นซิปด้านหลังแล้วเป็นป้ายห้อยด้วยสไตล์แบบนี้ค่ะเป็นเนื้อผ้าทวิตสวยๆกันเลยอ่ะทักทายเข้ามาได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะลูกค้าบางท่านนะห้าโมงจะเลิกงานแล้วนะยังทักทายกันเข้ามาได้สีแดงค่ะ อาสาวสกอตไร่สีแดงค่ะคุณลูกค้าจ๋าสาวสกอตไร่สีแดงค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้า cotton สวยๆค่ะไม่ได้หนามากนะ cotton หนานิดนึงค่ะเป็นสกอตสีแดงค่ะเป็นเอวแบบทรงขอบครอบนิดนึงค่ะวิถูกใจเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมแฟชั่นด้านล่างของเขาเป็นกระโปรงนะคะสกอตเหมือนกันนะคะอ่ะขอคนไซส์ S นิดนึงงานญี่ปุ่นเริ่มแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะแม่แม่ค่ะแล้วแต่กระสอบว่าจะเป็นอ่าไซส์ L กี่ตัว
คุณ พี่มัชชิมาค่ะ แจ้งว่า F ยังไงคะ
อ่าลูกค้าค่ะถ้า F นะคะสามารถพิมพ์บอกว่ารับรับก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่ากด
F เป็นชุดหรือยกกระสอบคะ
อ๋อตัวนี้จะอ่าขายยกกระสอบค่ะคุณลูกค้าจากราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะเราขายยกขายเหมานะแม่ได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะระบบบริษัทบัคของเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นเป็นตัวนะคะสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะป๊าดงาม ลดมากอันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับผ้ากำมะหยี่
กำมะหยี่ค่ะ
อุ้ยรถโน
เงามาก
เงามากดูในกล้องคือรถเลยคุณลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้แต่ว่าบริษัทบัคของเราขายยกขายเหมาเน้นย้ำที่คุณภาพเกรด A นะแม่นะเกรด A นะสำหรับรายการนี้นะจ๊ะคริสเตียนดีออร์ป้า น้ำว่าพี่ใส่ได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
พี่ขอใส่เป็นเสื้อ
<laughs> แต่ว่าสวยมาก Christian Dior
อ๋อแม่
พี่แอลอยากได้
พี่ว่านะตัวนี้นะกระสอบนี้นะเจอไปแบบ Christian Dior นะแม่คุ้มเหรอเด้อ คุ้มเหรอเด้อแม่เด้อ Christian Dior ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้มิ้นบอกว่าเป็น Christian Dior ขออนุญาตให้ดู วัดใหม่มาก
ขอดูป้ายหน่อย ขอดูป้ายหน่อยจ้ะ
อุ้ยน้ำใจเย็นๆสิค่ะน้ำค่ะ
ขอดูป้ายหน่อยจ้ะ
อ่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจากคู่นี้เป็นแบรนด์ของ Christian Dior นะแม่นะด้านหน้าค่ะ เอาไปก่อนไปก่อนด้านหน้าค่ะลูกค้าจ๋าด้านหน้านะแล้วก็ซับในของเขานะรื่นๆนะแม่นะป๊าด ละมุนมากสวยมากแม่บอก ยแล้วขออนุญาตนะ คนรีวิวนะ คุณลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์ L เกือบ เอ็กซ์ แอล แล้วนะแม่ เออ เออไซส์ได้ เกือบประหลอด แขนบอดี โอ้เกือบประหลอด
คุณพ่อลูกสองส่งหัวใจมานะคะ
อ่าทักทายธรรมดาสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านจ้า เกือบพอได้ คนไซส์ L ไซส์ M ไซส์ L แล้วกันแม่ ตัวนี้นะ ไซส์ M ไซส์ L แล้วกันนะคะ แต่ว่าคนรีวิวนะคะ ไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วแม่เด้อป๊า Christian Dior จ้า
กระโปรงใส่ได้ไหม
Christian อุ้ยสะโพกใหญ่
<laughs>
ลองลองดูค่ะ
แต่ว่าสวยนะ
เอาท่าไปเฉยก็ได้ เอาท่าไปเฉยก็ได้
โอ้โห แม่
สวยอ่ะ
น่ารักมาก
ป้ายแท็กกระโปรง
คือหาอะไรมาแขวนแบบนี้ได้ไหม เนี่ย ลูกค้า
สวย
สวยมาก ตัวนี้เป็นแบรนด์ Christian Dior นะแม่ แต่ว่ากระโปรงเข้ามาเป็น match ใส่กันนะ ขอดูความระมุนนิดนึงจ้าไม่ไม่ยาวมากค่ะคนลูกค้าจ๋าป้าย
ป้ายแท็กมี ป้ายมีค่ะ
อ๋อมี มีด้วย โอ้โห มีด้วยค่ะ
คริสเตียนเดี ย
Christian Dior ตัวนี้เป็นคู่นะแม่นะ เป็นคู่นะ เป็นคู่นะ โอ้โหละมุนมาก ได้แล้วตัวนี้ ที่ใส่กระดุมแบบล็อกไว้เลยได้ไหม ตัวนี้ใส่มาได้
<laughs> พี่เอาเอาไปแขวนเกี่ยวกระดุมเสื้อไว้
อ๋อเกี่ยวกระดุม อันนี้นะ คู่นี้คุณลูกค้าหากระแบง Christian Dior แปดสิบสี่ บาทเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้ขายเป็นชิ้นนะแม่นะ ไม่ได้ขายเป็นคู่นะแม่นะ เราขายยกขายเหมานะคัดสรรคุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ ตัวนี้บอกว่าถอดเด้อแบรนด์ Christian Dior สวยอะแม่
ตามหาที่พี่แอลได้
อ่า ตามหาได้เลยนะอ่ะเป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองรื่นๆค่ะแม่ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ผิวๆนิดนึงนะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยป้าพี่ว่าคุ้มแล้วนะน้ำคุ้มแล้วเนาะ
คุ้มแล้วเอาตัวเดียวเอา Christian Dior ตัวเดียวคุ้มแล้ว
นอ Christian Dior ก็ถือว่าคุ้มสวัสดีคุณลูกค้า สิบเอ็ด ท่านจ้ะแม่ค่ะ ช่วงเย็นๆ เข้ามาแล้วทักทายกันได้กับชุดสูทคุณผู้หญิง แจ้งนิดนึงไม่ได้ขายงานผู้หญิงแม่ เรามีเป็นงานผู้ชายแม่บอกเลย งานผู้ชายก็ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะแม่ค่ะ หรือจะขายเป็นสูทผู้หญิงก็ได้แม่ค่ะ เอาง่ายๆ เช็คราคาพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ป๊อดโหลดเนอะสีอย่าง
พี่มาชิมาบอกว่าสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยจริงพี่ ยิ่งเป็นตัวที่คนรีวิวใส่นะ อย่าดูหน้าเด้อตัดหน้าออกเซ็นเซอร์หน้าไปเลยพี่ กับแบรนด์
เอาไว้แค่คอ
Christian Dior Christian Dior โอ้โห โอ้โห ผู้ใดเป็นคนลือสีนี่มาก
พี่นาง
พี่นางค่ะ
เลิศมากแม่ บอกเลยค่ะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท รีบ F ได้เลยค่ะ F ได้ F เลยค่ะแม่ขาป๊อดกุหลาบแดง โอ้ไม่ใช่ค่ะ แค่สีแดงค่ะแม่ค่ะ สีแดงนะคะ แต่ว่าผู้
อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้สวย
ผู้ใหญ่บางท่านนะ อ่า สวมใส่แบบโทนสุภาพได้เลย อ่าแบบนี้ก็ได้แม่ อย่างนี้ก็ได้
ตัวนี้สวยมาก
อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ได้เนาะ
ได้
คือเราสามารถเอาไปซื้อไปหนึ่งกระสอบ match ใส่กันได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นแพ็คคู่นะแม่นะป๊าดอุ้ยทำไมตัวนี้น่ารักจัง
น่ารักมากสวยมาก
ใครจะใส่ให้พี่ได้อะ
พี่นาง
หมดปัญหาคู่หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันคู่นี้แม่ แปดสิบสี่บาท แปดสิบสี่บาทเป็นเนื้อผ้าแบบโทนทวิตนิดนึงค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแฟชั่นจ๋ามากแล้วกระดุมด้านบนด้านบนของเขาคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็มีชายตรงเนี้ยน้ำชายชายตรงเนี้ยน่ารักมาก
สวยมากตัวนี้
คู่นี้นะขายห้าร้อยเก้าสิบเก้าอย่างได้เลยนะแม่ดูวิสวยเนอะ
สวย
ป้าแล้วใส่ทำงานนะเวลาใส่ทำงานนะ
กระโปรงยาวสวยมาก
คือได้เลยคุณลูกค้าดูค่ะวิเลิศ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  F ได้ F เลย F ได้ F เลยนะแม่เด้อ F ได้ F กันเลยนะโอ้โหเลิศเลิศไม่อยากไปเลยอ่ะ อุ้ยน้ำดู ถ้าเวลาเขาขึ้น
สีหวานมาก
ขึ้นไม้แขวนแล้วทำไมเขาเลิศจังแล้วเกรด A ด้วยนะดูความใหม่จ้าเดี๋ยวบอกว่าหยิบแต่ตัวใหม่ๆสวยๆขึ้นมาให้ดูนะแม่กระดุมด้านหน้าอยู่ครบนะแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ใส่กระดุมทุกเม็ดแต่ว่ากระดุมอยู่ครบค่ะแม่ค่ะ อุ้ยเลิศจะอยู่ล่างจะอยู่บนได้หมดบอกเลยสวยจึงจึงมาค่ะจึงเลยคู่ค่ะแม่ค่ะเขามาเป็นคู่นะคะแต่ว่าคู่นี้นะเราตีไปประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบตัวคุณแม่หาคู่นะต้องหาคู่หาแมทใส่กันอุ้ยวัยรุ่น
อุ้ยสีขาว
วัยรุ่นจ๋า น่ารักมากค่ะน่ารักเลยสีขาวขาวสะอาดขาวจั๊วขาวออร่ามากแม่ขาวจั๊วมากดูค่ะตัวนี้เป็นเอวลอยนะคะเป็นคล้ายๆกับสไตล์แจ็คเก็ตเอวลอยนะสวัสดีคนลูกค้าสิบเอ็ดท่านสิบสองท่านค่ะแม่อุ้ยน้ำได้แล้วอะ
สวย
ลดมา
เลิศแต่ว่าชอบตัวนั้นมากเลยอะ
ตัวไหนจ๊ะ
ขาวดำอะ
ขาวดำตัวไหน
ตัวกระโปรงยาว
ขาวดำนะชอบตัวไหนไปผ่านเลยค่ะบอกเลยอ่ะขอเรียบเรียบหรูดูไฮ
<laughs> มินิมอลมาก
อ่ามินิมอลมินิใจค่ะแม่ค่ะเรียบต้องแจ้งก่อนนึงว่าตรงนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะเรื่องมินิมอลนะยอมแพ้เขาเถอะค่ะคุณลูกค้าจ๋ายอมแพ้เขาเลยอ่ะขอแบบคนที่ชอบแบบลวดลายนิดนึงค่ะสีแดงแดงตัดดำสีสวยอุ้ยแต่ว่าตัวนี้นะใส่กับกระโปรงอ่ะน้ำใส่กับกระโปรงสั้น หรือ ใส่กับกางเกงยีนขาสั้นค่ะแม่ใส่กางเกงยีนขาสั้นแบบสบายสบายเป็นคลุมได้เลยกันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งได้เลยค่ะคุณลูกค้าจะใส่ทำงานใส่ออฟฟิศได้หมดเลยอะขอกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงเป็นสไตล์ผ้าทวิตเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้หนามากนะแม่หนาเป็นทรงสไตล์แบบนี้ค่ะสีเทาแล้วก็ตัดแดงเล็กๆน้อยๆเป็นรูปดอกไม้นะจ๊ะสวยๆทรงสไตล์แบบนี้ได้เลยคุณพี่เลิกงานอย่างจ้าคุณพี่ค่ะคุณพี่สิบท่านนะตอนนี้ไม่แน่ใจอยู่บ้านแล้วหรือยังหรือว่ากำลังขับรถนะคะหรือว่ากำลังออกตลาดนะแม่นะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยเพียงท่านกดคำว่า F เราจะตบมือให้คุณลูกค้าห้าชั่วโมง
โอ้โหกลับบ้านก่อนนะคะ
อยู่คนเดียวนะคะ
<laughs> หยอกหยอกคุณพี่หยอกหยอกอ่ะไปต่อป๊าด ส่งตรงค่ะแม่ อุ้ยเลิศ
สวย
ทรงตรงแต่ว่ายาวแล้วตัดด้วยแจ็คเก็ตแบบเป็นเนื้อผ้าทวิตนิดนึงค่ะตัวนี้เป็นทรงแบบว่าเลิศหรูอ่ะ ซี อี โอท่านหนึ่งอ่ะบอกเลยเลิศจึงมากจึงมากสวยมากแม่ดูค่ะคู่เขาดูความใหม่นะดูความใหม่ค่ะ ดูความใหม่ดูความสะอาดค่ะแม่เลิศเลยกระดุมอยู่ครบแฟชั่นจัดเต็มกับราคาสุดคุ้มไม่ได้ขายแนวสไตล์แบบนี้เรามีเป็นแยกนะคะลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตแฟชั่นเราก็มีต่างหากหรือว่าจะเป็นแนว สไตล์กางเกงสแร็กนะคะกลุ่มทำงานเราก็มีนะคะอุ้ยหลากหลายนะหลากหลายละกันพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะ ไปต่อขอลวดลายนิดนึงค่ะอันนี้ไม่สั้นมากไม่ยาวมากแต่ตัวนี้พี่ใส่ได้นะ
ได้
ไม่สั้นมากไม่ยาวมากค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นทรงไซส์ประมาณไซส์ L
ชุดนี้ประมาณ L เอ็กซ์
นะคะ
แอล
นกประมาณ L เอ็กซ์ แอล นะสวยแล้วเป็นแบบว่าอ่าเป็นแฟชั่นด้วยกระดุมแฟชั่นด้วยนะคะสวยๆกันเลยอุ้ยน้ำพี่ได้หลายตัว
ใช่
เอาจริงๆนะถ้าคนรีวิวใส่ได้นะลูกค้าจะผ่านแทบทุกคนเลยแต่ว่าไซส์น้ำไม่ค่อยมีนะแม่ ไซส์ L มีนะไซส์น้ำจะน้อย
ไฟน้ำไม่มี
น้ำเดี๋ยวพี่จะตามน้ำไป <laughs> ไกลแหละอะขอกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงค่ะขอเป็นงานฝีมือนิดนึงค่ะคุณลูกค้าจากกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงนะสไตล์แบบนี้ค่ะแม่ค่ะไซส์ประมาณไซส์ L ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นชุดสูทคุณผู้หญิงจ้า ขอกลุ่มเท่ๆสายเท่ค่ะแม่สายเท่นะคะสายเท่สั้นๆนิดนึงสวยเลยอะคู่กัน match ใส่กันได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นแบบว่าทรงสั้นๆนิดนึงนะคะเป็นกลุ่มออฟฟิศไซส์
นี่เดรสค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นเดรสจ้า ใส่เดรสตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตคลุม วันจันทร์ใส่เดรสค่ะแม่วันอังคารใส่แจ็คเก็ตนะแม่นะวันพุธใส่เดรสจ้ะแม่ วันพฤหัสใส่แจ็คเก็ตค่ะวันศุกร์จ้ะแม่ วันเสาร์จ้ะแม่
ใส่คู่
วันอาทิตย์จ้ะแม่คู่กันได้เลยแยกแยกได้ด้วยแล้ว match ใส่กันก็ได้นะคะเพราะว่าของเขามาเป็นคู่จ้า อะขอกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงค่ะกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงค่ะเป็นลวดลายสไตล์แบบนี้นะคะอ่ะคุ้มจริงคุ้มจังตัวที่คนรีวิวใส่นะแม่นะเป็นของ Christian Dior เด้อ Christian Dior อุ้ยได้ได้แล้วสวยอะ น้ำสวยเนาะ
สวยมาก
แล้วแขนของเขาเป็นแขนพอดีพองามอะแขนแบบว่าไม่ไม่ใช่แขนยาวค่ะน้ำอุ้ยตัวนี้เป็นแบบว่าโค้ทยาวๆค่ะเป็นเนื้อผ้าทวิตค่ะเป็นโค้ทยาวๆค่ะแล้วมีเป็นกระโปรงแบบนี้ด้านในด้วยตัวนี้จะเป็นอ่าสไตล์แบบนี้ค่ะแม่หรือจะเป็นใส่กระโปรงก็ได้หรือตัวนี้จะใส่ตัวเดียวโดดๆก็ดีนะคะเอาง่ายๆ สุดคุ้มอ่ะยิ่งหรือยิ่งสวยอ่ะยิ่งหรือยิ่งได้อ่ะขอเป็นเนื้อผ้าทวิตอีกสักหนึ่งตัวค่ะคู่กันนะคะเป็นสกอตสีแดงนะคะสีแดงนะคะแล้วก็โทนออกอ่าแดงตัดม่วงนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ขอลายดอกบ้างค่ะเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะเป็นผ้ากำมะหยี่คือรีดนิดนึงค่ะเวลาเอาไปขายนะแม่นะแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะนาไม่ได้เสียบไมค์ให้พี่ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ เสียงพี่แอ๋วดังมาก
เหรอคะนะ
ใช่
โอ้ยโอ้ยนับฟังอีกรอบจะจบไหลแล้วนะ
ไหลไหม เริ่มต้นใหม่
คุณลูกค้าได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะพี่
น่าจะได้ยินนะคะ
น่าจะได้ยินอยู่นะ
น่าจะได้ยิน
อ่ะไม่ใช่ได้ยินได้เสียงน้ำดังกว่าพี่ อ่ะเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นคู่มาแบบนี้ packing มาคู่กัน F ได้ F เลยค่ะแม่ค่ะ F ได้ F เลยนะ F ได้ของสีม่วงบ้างค่ะ เป็นเนื้อผ้าทวิจ้า ทรงด้านสไตล์โดนค่ะ ราคาก็สุดคุ้มนะคะคุณลูกค้าค่ะกระสอบนี้นะจะไปจังหวัดอะไรดีนะแม่นะ บอกได้เลยนะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ อ่า ขายได้เลยค่ะ แต่ต้องเอาไปรีดนิดนึงขอสีชมพู ท่อนล่างจะเป็นกางเกงค่ะ ท่อนบนคุณลูกค้าค่ะเป็นแนวแจ็คเก็ตเหมือนเดิมคู่ใส่กันได้นะคะคือหนึ่งกระสอบจะมีเป็นแสกคู่กระโปรงค่ะแม่คะคู่แสกคู่เด็ดแล้วก็เป็นคู่กางเกงแบบนี้นะคะ แล้วแต่กระสอบนะว่า สไตล์แบบไหนจะมาเยอะนะแม่นะ บางกระสอบนะอาจจะเป็นแบบว่าคู่เดรสเยอะ บางกระสอบอาจจะเป็นคู่แบบว่าสไตล์ กางเกงเยอะ แต่ว่าหลักๆที่เรารีวิวค่ะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็น คู่กระโปรงเยอะนะคะอุ้ยไปแล้วขออนุญาตอีกสักครั้งนะแม่นะลูกค้าหกท่านนะตอนนี้ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Christian Dior อุเลิศมากเฉพาะคู่นี้ก็ได้แล้วนะเฉพาะคู่นี้ก็เลิศแล้วนะอะขอแมนแมนบ้างค่ะ ด้านล่างเป็นกางเกงด้านบนเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะแม่ คู่หนึ่งแปดสิบสี่บาท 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 เป็นเนื้อผ้าทวินค่ะ ทรงประมาณนี้ค่ะ สายหวานสายหวานสายหวานสายมินิมอลค่ะแม่ค่ะสีจะไม่ได้เข้มมากนะสำหรับตัวนี้ของเรานะคะอ่ะไปต่อที่ด้านล่างเป็นกระโปรงทรงประมาณอัดคิดใหญ่ๆนิดนึงค่ะแม่ค่ะแต่ว่าไม่ได้พีจ๋านะ แล้วก็เป็นสไตล์แจ็คเก็ตแบบนี้ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังจ้า สวยเลยอ่ะทรงได้อ่ะ เลิศอ่ะ เลิศเลย ใหม่ด้วย สะอาดด้วย ขายดีด้วย บอกต่อเลยค่ะ ขอคู่ผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ โทนสีจะเป็นเรียบๆมินิมอลค่ะคุณลูกค้าจากสำหรับตัวนี้นะ สีโอรสโอรสนิดนึงนะอ่ะด้านล่างเป็นทรงสไตล์แบบนี้ค่ะ เป็นทรงแบบอ่ะทรงเอยาวๆนิดนึงนะคะอ่ะไปต่อที่เนื้อผ้าทวิตค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าไม่ได้สั้นมากไม่ได้ยาวมากนะแม่ สวยเลยค่ะสไตล์แบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อผ้าทวิตค่ะ กระดุมเป็นกระดุมแฟชั่นค่ะคุณลูกค้าจ๋าอยู่ครบนะคะสำหรับกระดุมนะคะ สวยเลยอ่ะ ได้เลยอ่ะเอามาต่อจ้ามาเลยมาเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะมีตั้งแต่ช่องทางไลน์หรือว่าจะเป็นหน้า Facebook นะตอนนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะแม่ค่ะประมาณการหกเบอร์นะ Facebook นะตอนนี้สามารถ add ไลน์ได้ทุกเบอร์นะหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ก็ได้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะหรือว่าจะเป็นหน้างานก็ได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะหรือว่าจะเป็น Instagram เอาง่ายๆโอ้ประมาณ ห้าหก ช่องทางสามารถติดต่อหรือติดตามได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตขั้นนิดนึงได้ไหมเมื่อกี้ไปเช็คราคามานะคะ
ยังไงจ๊ะ ของคริสเตียน
ของ Christian Dior
ดีออค่ะ
อันนี้โอ้ยเดี๋ยวนะคะ หาย เห็นราคาที่เขาขายกันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ประมาณสองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ห้าร้อย เยน
ค่ะ
สองห หมื่นห้าพันห้าร้อย เยนตีเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน ประมาณห้าพัน
ห้าพันสไตล์แบบนี้เลยไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นคล้ายๆลายเดียวกันเลยนะคะ
สไตล์แบบนี้ อ๋อ
คล้ายๆลายเดียวกันเลยนะคะประมาณนี้
ใกล้เคียงลายใกล้อ่าใกล้เคียงเลย
ใช่ค่ะ
ห้าพันบาท
ประมาณ ห้าพัน บาท
เขาเป็นคู่เหมือนกันไหมจ๊ะเป็นชุดเหมือน่กันไหมหรือว่าแค่แจ็คเก็ต
เอ อเขาเห็นเห็นเห็นแต่แค่เป็นเสื้อ
เอาแล้วกระโปรงล่ะเสื้อคือห้าพันแล้วนะ
ถ้ากระโปรงไม่มั่นใจ ใช่ค่ะ
แล้วกระโปรงอีกแล้วนะ
ไม่มั่นใจ
แต่กระสอบนี้ห้าพันห้าร้อยนะ
ใช่ค่ะ
น้ำแต่กระสอบนี้ห้าพันห้าร้อย
<laughs> ใช่
น้ำจะบอกพี่ว่าแค่แจ็คเก็ตตัวเดียวเขาขายห้าพัน
ประมาณแต่ว่าอันนี้
ประมาณการประมาณการ
ใช่ประมาณการเนาะอันนี้เห็นแค่ราคาที่เขาลงไว้ในเว็บของญี่ปุ่นนะ
ใช่ค่ะ
ลงไว้ในเว็บของญี่ปุ่นนะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะห้าพันกระสอบนี้ packing สี่สิบห้ากิโล ห้าพันห้าร้อยบาทคริสเตียนดีออเป็นเพียงประมาณการนะแม่
อ่ะ ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นป้ายเดียวกันแล้วก็ลายคล้ายๆกันนะคะลูกค้าจ๋าป้ายเดียวกันเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย เยนนะคะเมื่อกี้น้ำแปลงค่าก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน
อ๋อประมาณห้าพัน
ใช่ค่ะ ประมาณห้าพันคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วนะ แล้วกระโปรงล่ะ
กระโปรงไม่มั่นใจเพราะเช็คแต่เสื้อ
แล้วเสื้อเสื้อล่ะ
เช็คแต่เสื้อ ห้าพัน
ได้แค่จะเชื่อ
เช็คแต่เสื้อ ห้าพัน
แค่จะเชื่อห้าพันแล้วกระโปรงล่ะ
ใช่ค่ะ กระโปรงอีก
สักสองพัน
สักสองพันอะ
กระโปรงสักสองพัน
อ่ะ
อันนี้เจ็ดพัน
อ่ะ
คุณลูกค้าเราไม่ต้องขายเราไม่ต้องขายห้าพันเราไม่ต้องขายห้าพันตัวนี้นะพันห้าก็พอไหมคะ
ใช่ค่ะ
พันห้าก็พอนะเอาไปคู่กันกับกระโปรงได้เลยเพราะว่าเขามาเป็นแมทเป็นคู่
ใช่แต่ว่าแท้ไม่แท้นี้ไม่ได้การันตีเนาะ
ใช่ค่ะแท้ไม่แท้ไม่การันตีแล้วแม่อาชีค่ะ น่ารักน่ารักค่ะสไตล์แบบนี้ค่ะแม่ค่ะฟุ้งฟิงสั้นๆนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะขอกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงค่ะกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงนะคะลวดลายนะคะวินเทจมาเลยลายดอกจะเต็มมาแม่ลายดงลายดอกจัดเต็มมาเลยนะคะ อ่าชุดนี้นะคุณลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะคะชุดนี้ประมาณการแปดสิบสี่บาทนะแต่ว่าเรามีหลากหลายแนวสไตล์กลุ่มผู้ใหญ่นะคะคุณลูกค้าจ๋ากางเกงสแล็กก็มีอาจจะเป็นสูทผู้หญิงก็มีคุณทำงานทำงานเยอะมากนะแม่พูดคุยทักทายสต็อกเข้ามาก่อนได้นะคะเพราะว่าบางรายการเราอาจจะไม่เคยมีตัวอย่างก็มีนะคะอ่ะไปแล้วจ้ากับชุดสูทคุณผู้หญิงสวยๆอุ้ยน้ำ
สวยเนาะ
อ๋อ
เขียวอ่อน น้ำพูดดังไม่ได้นะ ในกล้องดังมาก
ใช่น้ำเบาๆเพราะว่า
<laughs>
พี่จะเป็นคนพูดดังนะนะน้ำนะ น้ำอ่ะ น้ำอ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้น้ำพูดดังมาก เพราะน้ำกลัวลูกค้าไม่ได้ยินแต่ว่าน้ำพูดดังมาก
ใช่ จริงอ่ะน่ารักมากค่ะสไตล์นี้ค่ะแล้วมีเป็นแหวกด้านหน้าค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแหวกด้านหน้าด้านหลังนะแฟชั่นสไตล์แบบนี้อ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะแม่ดูตั้งแต่นาทีแรกจนคำว่าสวัสดีนะจนจะจบไลฟ์แล้วนะคะสวัสดีคุณลูกค้าแปดท่านเก้าท่านนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ จัดกันมีสามตัว
<laughs>
เอาอันแรกก่อนแม่เป็นเสื้ออ่ะอันแรก เป็นกระโปรง สามตัวนะแม่
อ๋อ เป็นชุดเลย
ไม่ตัดเสื้อไหมคะกล้องได้ไหมได้เนอะ
ได้ค่ะ
ได้เนอะสไตล์อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้ได้เนาะอ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์และก็ติดตามนะไม่อยากพลาดโปรดีๆหมั่นเข้ามาดูเรื่อยๆค่ะแม่ค่ะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้กับชุดสูทคุณผู้หญิงราคาสุดคุ้มสุดประหยัด
ได้ค่ะเห็นเห็น
ห้าพันห้าร้อย บาทขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาชมค่ะขอบคุณค่ะ